The Seed Session.
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ The Seed Session
แน่นอนครับ อยู่กับเราสองคนเช่นเคยฮะดีเจวินอัครรัตน์ชัวสิริสุสกุลครับ
ครับผมแล้วก็ผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตตกิจกุลนะครับ
อ่าฮะ ตอนนี้มา
แน่นอนนะฮะแขกรับเชิญของเรา guest สุดพิเศษเลยนะฮะน้องนทพนายังกูล
ครับ
เย
ถูกต้อง
อ่า
้ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ
เอาวันนี้เป็นไงบ้างครับ มาเจอกับ Exclusive Concert แบบนี้ใน The Seed Session ของเรา
อืม
สนุกมาก รู้สึกเหมือนแบบอยู่ใกล้ชิดอะค่ะ เป็นกันเองเหมือนเราเล่นอยู่ที่ห้องนั่งเล่นที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม เหมือนไหมครับ เฮ้ย
อะไรคือการ
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
เหมือน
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 มีสายหน้าเหมือน
เหมือนเออนะ
ไม่ไงห้องเล่นที่บ้านอาจจะไม่กว้างขนาดนี้ อาจจะ
ครับ
ครับ
แคบกว่านี้นิดนึงแล้วมีกลิ่นมากกว่านี้อีกนิดนึง แต่ว่าเฮ้ยถือว่าโชคดีนะได้มาเล่นที่นี่เนี่ย
โอ้โห
ต้องขอบคุณ
เออ
Seed The Seed Session มากๆ ที่
ครับ
ครับ
ให้มาใกล้
ผม
ผม
ชิดขนาดนี้นะคะ
อ่าเมื่อกี้ร้องเพลงซิงเกิลล่าสุดไปแล้ว
อืม
อ่ะ
ค่ะ
Ooh Yeah
โอ้ yeah
อยากให้พูดถึงซิงเกิลนี้หน่อยละกันเป็น
อืม
ค่ะ
ยังไงบ้างครับผลตอบรับเป็นไงบ้าง
เฮ้ยโอเคเลยนะคือ
ครับ
ตอนที่ทำเพลงนี้อะค่ะไม่ได้หวังอะไรหวังแค่
ครับ
อืม
ให้คนฟังก็พอแล้ว
ครับ
ให้มีคนเปิดฟังเพลงของเราไม่ใช่แบบเฮ้ยเพลงอะไรแล้วไม่ฟังอะไรเงี้ย
อ่ะ
เพราะว่าเป็นเพลงแรกที่ได้มีโอกาสทำเองเต็มๆเลยเ
อืม ครับ
ครับ
พราะฉะนั้นแค่ได้ทำอะไรที่มันแบบเป็นตัวเรามากๆ แล้วปล่อยออกมาแค่นี้มันก็มีความสุขมากแล้วอะ
อื
อืม ผมไปเดินตามตลาดนะ
ม ครับผม
ปกติคนก็จะชอบแบบอุ๊ย โอ้นู่นนี่นั่น เดี๋ยวนี้บอก
ครับ
อู้เย่
เฮ้ยจริงเหรอ
เหรอ
ตกใจเลย เฮ้ย อันนี้แนวใหม่มากเลยเนี่ย
เอ
เอ
เฮ้ย
อ
อ
ดีใจอะ
กำลังเป็นกระแสกำลังเป็นกระแส
นี่ขอบคุณมาก
เออเออ
ครับผม
นะคะกราบ
ครับผม
รวมไปถึงตอนนั้นมาสัมภาษณ์บอกว่ามิวสิกวิดีโอเพลงเพลงนี้เนี่ยทำเองด้วย
ใช
ค่ะ
ผม่ดูแล้วผมชอบมากนะ
จริงเหรอ
ว่าแนวมากมีโดดน้ำโดดโดดลงโดดขึ้น โอ้โห
ปัญหานะฮะมิวสิกวิดีโอโอเค
ครับ
ผมสนใจคนที่เล่นมากกว่าเนี่ย
อานา
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิ
หมาเหรอ
อ๋อใช่
มีหมาตั้งสองตัวสามตัวนะคะ
เออ เป็นยังไงเป็นไงบ้างเห็นบอกว่าโจทย์ครั้งนี้ยากมาก
ครับ อืม
ใช่ก็คือมีเวลาเตรียมงานน้อยมากก็คือ
ครับ
อืม
มีคิดมีเวลาให้คิดคิดปลุกคิดพล็อตอะวันหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งไปซื้อ
ครับ
prop แล้วก็อีกวันหนึ่งถ่ายเลย
นี่แล้วก็ต้องถ่ายด้วยสมาร์ทโฟนด้วยใช่ไหม
แล้วให้เวลาถ่ายแค่สี่สิบแปดชั่วโมงใช่ค่ะ
ใช่
โอ้โหสุดยอดนะ
พร้อมตัดต่อด้วย แล้วก็ถ่ายด้วยสมาร์ทโฟนใช่
นี่
คือตัดก็ลำบาก
นี่ทำเองทุกอย่างเลยไหมเนี่ย
ครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
โอ้สุดยอดจริง
นั่นน่ะดินนท์ก็ยังงงอยู่ว่าตัวเองผ่านจุดมันมาได้ไง
นะฮะ
ไม่ได้โอเค
เออ
เราดูแล้วเราชอบ อื
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เรากำลัง
ม
happy มากทำไมดราม่าซะ
ใช่
ไม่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 
งั้น
happy happy ดีใจนะคะดีใจ
สวิตช์อารมณ์สวิตช์อารมณ์เร็วมากเลยฮะ
อ๋อเหรอเออนะเดี๋ยวไงเดี๋ยวลองไปฟังด้วยจะมีหลายซิงเกิลที่จะได้ร้องตวันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
เออ ใช่ค่ะยังมีซิงเกิลกันก่อนอะไรอย่าง
ครับ
อืม
งี้
เพลงนี้ทำเองด้วยแล้วติด Seed Chart Top ยี่สิบของเรา โอ้โห
ฮะจริงเหรอ
จริงสิ
โอ้ยจริงดิครับ
จริงเหรอติด
สูงสุดอันดับที่หกเลยนะ
อันดับหก
โ
ใช
เอ่อ
หยขอบคุณมากนะคะ
ต้องบอกว่า
ขอบคุณนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ
รู้สึกดีใจ
ทำเองทั้งหมดแล้วติดชาร์ตด้วย
เพราะว่า Seed เป็นคลื่นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะศักดิ์สิทธิ์อะที่แบบ
ฮะ
เป็นคลื่นที่เป็นคลื่นที่แบบดีไงแบบ
เฮ้ย ครับ
ใครติดนี่ถือว่าเจ๋งอะค่ะ
ทั้งประเทศทั้งประเทศ
อ๋อ
ใช่เป็น
ครับ
ครับ
คลื่นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรแฟร์ๆไม่มีค่ายไหนไม่มีอะไร
อ่า
ใช่
Seed เป็นกลางอะไรเงี้ย
ครับผม
ครับ
ซึ่งใครติดก็ก็ต้องดีใจมากๆค่ะขอบคุณ
นี
เออ แต่ที่แต่ที่
มากๆเลย
่
แน่นะ ผมมั่นใจว่าส่วนหนึ่งนะ ที่น้องนทมาถึงอันดับหกได้
ครับ
เพราะว่า
นี่เลย ยี่สิบท่านก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะอ่า
นี่นะคะ ขอบคุณมากๆ
กดกันทั้งวัน
ใช
กดกัน่ทั้งวัน
ถูกต้อง
ขอบคุณนะ
ครับ
วันๆก็ไม่ทำอะไรนั่งกดอย่างเดียวใช่ไหม
<laughs> เออ
ตอนนี้ไล่โดนไล่ออกจากงานหมดแล้ว
เออ นะฮะ อ่ะ แต่ยังไงเดี๋ยววันนี้ มั่นใจว่านทจะต้องทำให้ทุกคนฟินอย่างแน่นอน
ถูกต้องฮะ
ด้วย Exclusive Concert นะฮะ อย่างอูเยนนี่ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
อ่า เป็นอะคูสติกด้วย
เวอร์ชันใหม่เป็นเวอร์ชันอะคูสติกนะคะ
ใช่นะครับ เดี๋ยวจะมีอีกหลายเพลงด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นซิงเกิลเก่าๆอะไรอย่างนี้
ครับ นี
โอ่เค
อ่ะเดี๋ยวเราขอมอบเวทีนี้ให้กับคุณนพแนงกุลต่อเลยครับ
ย้อนวัยกันหน่อย
ครับผม
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งนะ
รู้จักเพลงนี้กันไหมคะ งั้นต้องร้องกันได้ใช่ไหม โอเค มันไม่จริงใช่ไหม มันไม่ใช่ที่เห็น พูดสิ ว่าไม่มีอะไร จะฟังเธอเท่านั้น จะไม่คิดไปไกล รักเธอ รู้ใช่ไหมคนดี อะไรคือการมองหน้ากันเมื่อกี้ แต่พอมองตาเธอวันนี้ฉันรู้เธอยังมีใจ จะทิ้งฉันไปจริงหรือ ได้โปรดบอกฉันได้ไหมทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ได้โปรดบอกฉันชัดๆสักทีบอกสิว่าเธอแค่ไว้วัน แต่เธอรักครั้งนี้มันตายไปแล้วถ้าฉันหมดความสำคัญ บอกเลยไม่รักกัน ฉันพร้อมจะไป ก็เมื่อใจของฉัน เธอเป็นคนยึดไว้ ทั้งใจ ฝากให้เธอดูแล จะมีเธอเท่านั้ น คนที่ฉันจะแค่ รักเธอ และจะรับความจริง แต่พอมองตาเธอวันนี้ฉันรู้เธอยังมีใจ จะทิ้งฉันไปจริงหรือไม่ได้โปรดบอกฉันได้ไหมทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ได้โปรดบอกฉันชัดๆสักทีบอกสิว่าเธอแค่ไว้วัน แต่เธอรักครั้งนี้มันตายไปแล้วถ้าฉันหมดความสำคัญ ก็บอกเลยไม่รักกัน ฉันพร้อมจะไป ได้โปรดบอกฉันได้ไหมทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ได้โปรดบอกฉันชัดๆสักทีบอกสิ ว่าเธอแค่ไว้วัน แต่เธอรักครั้งนี้มันตายไปแล้ว ถ้าฉันหมดความสำคัญ บอกเลยไม่รักกัน ฉันพร้อมจะไป เข้าเพลงต่อไปเลยแล้วกันนะคะ เพลงต่อไปเป็นซิงเกิลที่นนชอบมากๆเลยซิงเกิลหนึ่ง เป็นเพลงที่นนได้มีโอกาสร้องคู่กับพี่ชายคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ต้องหันไปมองเลย เขามาไม่ได้ อืมเขาติดงานนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เลยขออนุญาตร้องเพลงนี้คนเดียวนะคะรู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกนะคะที่ร้องคนเดียวก็ ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยจะร้องเป็นทั้งหญิงแล้วก็ทั้งชายเลยนะคะ วันนี้เป็นไส้เดือนลองฟังกันดูแล้วกันค่ะ คงเป็นเพราะฉันฝันถึงเธอ
เดี๋ยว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 
เมื่อคืน
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน สวัสดีครับโอ้โหยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนโอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนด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  ว้าย โอ้ยไม่ได้เข้าสักทีเดินเลยกัน
พี่ชาย
นด อะไร
พี่มาได้ไงน่ะ
เพื่อนนดแล้วพี่มาไม่ได้ติดต่อก่อนโทรศัพท์แบตหมด
อ๋อ
เออ ไม่รู้ใช่ไหมว่ามา
ไม่รู้ ขอเสียงมือให้กับพี่ดิวด้วยนะคะ
ครับผม โอ้ย
แต่วันนี้อดเป็นไส้เดือนเลยอะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ไงขึ้นมาแล้วอะพอไหมพอไหม
อ๋อเหรอเหรอเหรอ ก็ไม่ร้องก็ได้มานั่งดูเฉยๆก็ได้เนี่ย
ไม่เอา วันนี้พี่ดิวมาทั้งทีนะคะ
ครับผม
จะไม่ให้ร้องไม่ได้แล้วแหละ
ได้ได้พี่นั่งดูเฉยๆได้
ไม่ได้ เพราะว่าแฟนคลับเขาเรียกร้องมา ใช่ไหม เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> เอาไปเคลียร์กันเองนะ
อ่าอ่าอ่านี่ปัญหาภายในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ครับผมเราจะร้องเพลงอะไรกันนะฮะ
อ๋อเพลงเอ่อบอกว่าอย่าขอมาลำ
บอก เออ
ไม่ใช่แล้วแม้เมื่อกี้เราขึ้นเพลงอะไรมาก็ร้องเพลงนั้นไง
อ๋อ
เพลงของเราอะพี่ เออ
เดี๋ยวก่อนนักดนตรีขึ้นคีย์ให้หน่อย <laughs> เนี่ยก็จะบอกว่าแกคุยนั้นหาคีย์ไม่ถูก คงเป็นเพราะฉันฝัน ถึงเธอ เมื่อคืน พอตื่นมาก็ยัง นั่งนึกถึงเธอ เธอที่เคยรัก เธอที่จากไป มันทำให้ฉันยิ้ม ยิ้มทั้ง น้ำตา นึกถึงสัญญา ที่ทำ ไม่ได้ จะอยู่ด้วยกัน จนวันสุดท้าย เธอแปลคำว่ารักไม่ตรง กับฉัน แค่เรามองรักด้วยสายตา ต่างกัน ฉันรู้เพียงแค่เธอ คือโลกของฉัน ขาดเธอ เหมือนขาดใจ แต่ไม่รู้ใจคนอย่างเธอ
ก็คงไม่มีใครผิด หรือถูกสิ่งที่ล่วงเลยก็เปลี่ยนไม่ได้
ได้แต่นึกถึง
คิดถึง
ได้แค่เสียดาย เธอแปลคำว่ารักไม่ตรง กับฉัน แค่เรามองรักด้วยสายตา ต่างกัน รักคำเดียวไม่พอ ให้อยู่ ด้วยกัน จนถึง วันสุดท้ายทำไมคำว่ารักของเรา ถึงต่างกันทำไมเธอและฉัน ไปกัน ไม่ได้ ฉันรู้เพียงแค่เธอ
ฉันรู้เพียงแค่เธอ
คือโลกของฉัน ขาดเธอ เหมือนขาดใจ แต่ไม่รู้ใจคนอย่างเธอ
ความรัก แรกรักก็สวยงาม เพลงรัก ที่ซึ้งในนิยาม เวลาที่หมุนที่ผ่านไปทำเธอกับฉันคิดคนละอย่าง ไม่เหมือนเดิม
เธอแปลคำว่ารักไม่ตรง กับฉัน
แค่เรามองรักด้วยสายตา
ต่างกัน รักคำเดียวไม่พอ ให้อยู่ ด้วยกัน
จนถึง
วันสุดท้ายทำไมคำว่ารักของเรา ถึงต่างกันทำไมเธอและฉัน ไปกัน ไม่ได้ ฉันรู้เพียงแค่เธอ
ฉันรู้เพียงแค่เธอ
คือโลกของฉัน ขาดเธอ เหมือนขาดใจ แต่ไม่รู้ใจคนอย่างเธอ คำว่ารักเรา ช่างต่างกัน
โอ้โห
สวัสดีครับ พี่ชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย
โอ้ทักทาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทักทายไม่เคยเปลี่ยน
โอ้โห
ครับผม
เหมือนจะไม่รู้กันเลยนะนี่
<laughs> ฮะเราจะพูดอะไรดีล่ะเราลืม
เออนะฮะ
ทักทายพี่ดิวด้วยนะครับพี่ดิวอรุณพงศ์ครับเอาเสียงปรบมือให้กับพี่ดิวด้วยครับ
อ่า
ครับผม ครับผมครับผม
สุดยอด
ไม่
guest ของเรานะฮะมีเซอร์ไพรส์ทับเซอร์ไพรส์ที
ครับผม
ถูก
ใช
อ่าฮะ
ต้อง
นะฮะ
่
สาบานว่าไม่รู้
ไม่รู้
จริงเหรอ
จริงไม่จริง
อ่า
<laughs>
สาบานว่าไม่รู้
ไม่รู้ครับ
อ่า
ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้เนี่ยว่าพี่โทรศัพท์ตังค์หมดนะฮะ
เอ
ที่นี่
เติมเติมตังค์ให้พี่หน่อยสักสองแสน
อ โอ้
อ่า
พี่โทร พี่โทรไปไหนครับ
อ่าพี่โทรไปเอ่อเมียนมา
เมียนมาไม่ถึงสองแสนหรอก
ไม่ต้อง สองหมื่นก็คุยกันยาวนานแล้ว
อ่า
เออ
ครับ
อ่าเอาเถอะเข้าเรื่องเถอะยังไงต่อ
เออ ครับผมอ่า
ค่ะ
กิจกรรม
ยังไงอะไร
ตอนนี้
ต่อไปของเรานะครับเราก็จะมีเหมือนเดิม
ยังไง
อ่
ค่ะ
ให้คุณผู้ฟังนะฮะจับขึ้นมาให้คุณดิวบ้างดีกว่า
า อ่าพี่ดิวพี่ดิ
อ่าพี่ดิวเลือกเลย
ให้ผมเหรอเออพี่ดิวเลย
วพี่ดิว
เลิกเลิกเหรอเลิกเหรอ
ใช
เป็นเพ่ลงที่ผู้ฟังเขาเขียนมาฮะ
เลือกเลย
โอมจะเป่าคาถา
มหัศจรรย์แห่งรัก
เอาเอาไหมเอาไหม
เออ
มหัศจรรย์แห่งรั
อ่า
กนั่นแหละได้หนึ่งลิงโทน
อ่
ครับผม
ครับผม
า มีอะไรมีอะไรอีก
ไม่โดนใจไม่โดนใจ
ไม่โดนใจ
ยังไม่โดนนะคะ
จำเนื้อไม่ได้
โอ้โห
มันได้แค่นั้น
อันนี้อะไร
ไม่รักกันฉันไป
ไม่รักกันฉันจะไปร้องไปแล้ว
ร้องไปแล้ว
อ่
อ๋อ
อ่า
า
นี่มาเหมือนรู้ซีเควนซ์เลยนะเนี่ยว่าทำอะไรบ้าง
เออ
จริงๆแล้วพี่ดิวเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโปรดิวเซอร์
ครับผม
ครั้งนี้นะคะ
ครับ
พรมลิควิดตกลงจะยืมลิควิดใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
จึงเขียนให้ผิดอย่างนั้น
นี่
นี่ร้องกันในห้องสอบเหรอครับ
ใช่ครับผม
ครับ
อ๋อ
ปกติเนี่ยเอาลิควิดเขียนโต๊ะไว้เป็นข้อสอบ
ครับ
เดี๋ยวก่อน
อ่า
ไม่ไม่ได้เขียนจองไว้ว่าโต๊ะเราเหรอครับ
อันนี้ เออ
คุณทำเหรอ
เอ้ยผมไม่ได้พูดนะ
จองแล้วอย่างเงี้ยหรอเวลาที่แบบ
ครับ
เออ
งานลอยกระทงแล้วเขาจองเป็นแผงเป็นแผงแบบอะไรเงี้ยเหรอคะ
เอาไว้เขียนใส่ตัวเองดีกว่าจองแล้ว
อ่าโอ้ย
พี่ดิวครับ
ฮะ
ออกอากาศทั่วประเทศนะครับ
อ้าวก็หมายถึงว่าหมายถึง
เอาเป็นว่านะเมื่อกี้พรหมเพลงพรหมลิขิตใช่ไหมคะ
หมายถึงว่าเนี่ยเขาจองที่จะทำงานเพลงให้ดีที่สุด
อ๋
เอ
อ่า
อ เดี๋ยวนะ
อ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอุ้ยเกือบไม่ได้อะเมื่อกี้
ครับ
อ้นพี่เจ็บสีข้างว่ะ
อ๋อแล้วครับโอเค
ขอไมค์ผมดังกว่านี้อีกได้ไหมครับผมผมรู้สึกเสียงตัวเองเบาเบา
เออ นะฮะ
เออ
อ่ะผมลิขิตสรุปยังไงยังไง
อ่า เอาไหมเอาไหมเพลงนี้เราชอบนะที่ร้องอย่างนี้ป่ะพรหมลิขิตบันดาล
ครับ
อ่า
ชัดพา
อ่า
เออ
อันนี้มีคนเขียนขอมาใช่ไหม
ครับ
มีคนเขียนบอกใครเขียนขอมา
ใคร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 
มีป่ะ
พรหมลิขิต
อย่าอาย
อ่ะขอขอเองก็ได้อ่ะเดี๋ยวปิดจักไว้หน่อย
วันนี้ไม่เตรียม
ดีมาก
ขอเอง
พร้อม
ที่ปิดเอาไว้
ขอเองก็ได้พี่พี่เขียนมาเอง
ครับ
อ่
เขียนเองเหรอ
พี่เขียนมาเอง
า
อ๋อผมไม่ได้คิดนะ
เพลงจริงๆถูกต้องแล้วที่ที่จะร้องเนี่ยพรหมลิขิตบันดาลชักพา
อ๋อเป็น เป็นเพลงนี้เหรอ
ใช่แต่นักดนตรีแกะอีกเพลงหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะเอาเป็นว่าไม่เสียเวลา
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวก่อน
แล้
ครับ
ก่อนที่จะเข้าเพลง
วจะเดี๋ยวก่อนทำไมล่ะ
ครับผม
ไม่ต้องมีอะไรอยากจะพูดไงก็แบบพี่ดิวมาทั้งทีอย่างเงี้ย
อ่
อืม
ทั้งที
า
ไม่ได้ออกงานงานคู่กันตั้ง
นานนะฮะ
ไม่ได้ออกงานคู่กันนานแล้ว
อ่า
อยากจะบอกอะไรวันนี้เราร้องเพลงพรหมลิขิตใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับ
คือพี่นุ่นอยากจะบอกว่านนดีใจมากๆนะที่แบบที่ผ่านมาเราได้ร้องเพลงด้วยกันตลอด
ครับ
ครับ
พูดแล้วจะร้องไห้นะเนี่ยคือพี่คิวดีเดอะสตาร์เขามีกี่คนน่ะ
เออ
นี
แล้วเราได้มาร้องด้วยกัน
่
ไม่ใช่อะไรหรอกเขาคุยกับเราไม่รู้เรื่องกัน
น่ะ
จริงแล้วก็แล้วตอนนี้เนี่ย
อ่ะ
นดกำลังจะซึ้งแต่ป้ายเขียนมาว่าเข้าโชว์เลย
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวก่อนสิ ก็นะคะ
ขอโทษแทนนดนะครับนดอยาก
ครับ
เดี๋ยวก่อนก็คือนั่นแหละก็ดีใจมากๆที่ได้แบบ
เออ
ดีใจจริงๆดีใจจริงๆ
มาอยู่คู่กับพี่ตลอดงานไหนงานไหนก็อยู่ด้วยกัน
พี่ก็เกาะน้องกินไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
ไม่
พี่
ครับผม
พี่
พี่แก่แล้ว
พี่แก่แล้ว
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวจะซึ้งเออตั้งใจฟังหน่อย
เออ
ก็นะคะดีใจมากๆที่
ยังไงยังไง ครับ
โอ้ย ก็นั่นแหละดีใจมากๆแล้ววันนี้นนก็มีอะไรอยากจะบอกกับพี่ดิวอะ
อ่ะมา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 ครับผม ว่า
ครับ
อยากจะบอกว่า
ว่า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้นี่แปดสิบสองแล้วเหรอโอ้โห
Birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to me. ก็ขอขอบคุณเค้กที่อวยพรวันเกิดปีหน้าของผมนะครับ
โอ้แปดสิบสองแล้ว
เป่าเป่าเป่า
ครับผม
นี่เอ๊ะ
เย้ จริงจริงจริงๆตั้งใจเป็นแปดสิบสองเพราะว่ารู้สึกว่าหน้าพี่ดิวไปแล้ว
แล้วก็ แล้ว แล้วก็ ครับผมแล้วก็ขออนุญาตทุกคนอีกครั้งครับผมปีนี้ผมยี่สิบเจ็ดครับ
ไม่ใช่พี่ดิวแถวบ้านนนท์นะคะเวลาวันเกิดใครเนี่ย
เหรอ วันเกิดเขาให้ปักยี่
เขาจะปักเกินหนึ่งอัน
เกินหนึ่ง อ๋อเป็นเคล็ดว่าให้มีชีวิตยืนยาวอีกหนึ่งปี
อ๋อ
ถูกต้อง
ก็หมายความว่าจะให้พี่มีชีวิตอีกหนึ่งปีเท่านั้น
แล้วปีหน้าเราค่อยว่ากันใหม่
แล้วปีแล้วปีหน้า
ปีหน้าเราค่อยว่ากันใหม่ว่าพี่ดิวสมควรจะอยู่ต่อหรือเปล่า
อ๋อนี่คืออยู่มีชีวิตอยู่ปีต่อปีเหรอครับ
ปีต่อปีพี่ก็คิด
ตัดสินว่าจะไปดีไม่ไปดี
มีหน้าล่ะพี่พี่ต้องไปทำบุญจุดน้ำมันตะเกียง
อ๋อ
ต่อชีวิตตัวเอง
ครับผม
เอาเป็นเหมือนเซ็นสัญญาปีต่อปีไปฮะแต่ว่าตอนนี้ครับร้องเพลงนี้ดีกว่าฮะ
มาเลยฮะ
ผมลิขิตครับขอเสียงปรบมือให้กับดิวแล้วก็โน้ตด้วยครับ
นี่แหละจริงๆมันเป็นพรหมลิขิตจริงๆที่ทำให้เราได้เจอกัน
จริงๆค่ะ
ทำบุญไม่รู้กี่พันชาติก็ไม่รู้กว่าจะได้เจอกันแต่ละแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะ
จริงๆเข้าซึ้งเฉยเลย มา เมื่อมองบนฟ้าไกล จะมองด้วยความสงสัยว่าใครกันนะใคร ที่พาให้เธอเดินหลงทางมาเจอกับฉัน
คนมีอีกเป็นล้านคนช่างไรเหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเอง ซ้ำๆ
ช่วยกันร้องเลยนะคะ ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น
ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้หรือไม่ โปรดอย่าทำให้เราพลัดพราก
ให้เรารักกัน นานๆถึงจน
วันตาย ฉันขอได้ไหม
ก่อนลมหายใจ ก็คิดว่าเป็นของฉันแต่พอได้พบเธอ เพิ่งรู้จริงๆลมหายใจคือเธอเท่านั้น
คนมีอีกเป็นล้านคนช่างไรเหตุผลที่เธอต้องเลือกฉันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆ
ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น
ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้หรือไม่ โปรดอย่าทำให้เราพลัดพราก
ให้เรารักกัน นานๆถึงจน
วันตาย
ฉันขอได้ไหม
ฉันขอได้ไหม คนมีอีกเป็นล้านคนช่างไรเหตุผลที่เธอต้องเลือกฉัน
จากเป็นคนไม่ชื่ออะไร สุดท้ายก็ได้ แต่ถามตัวเองสักครั้ง
ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม
ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น
ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม
อย่างนั้นขอใจหรือไม่
โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้
เราพลัดพรากให้เรารักกัน
นั่น
นานๆถึงจนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม
ได้ไหม ขอได้ไหม
ขอได้ไหม ฉันขอ ได้ไหม
ได้ไหม
โอ้โห
ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะว่าวันนี้ขอบคุณพี่ดิวรุณพงษ์และคุณนนท์พนยังกูล
ครับ
ครับ
มากๆนะฮะ
ผม
ผมขอบคุณนะครั
ขอบคุณครับ The Seed Session ในครั้งนี้ฮะจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับขอบคุณด้วยกับ
บ ครับ
ทรี บอร์ดแบน เอฟ ที ที เอ็กซ์ ครับ แล้วก็ Quick แสบรสกุ้งนึ่งมะนาวแสบจี๊ดได้ใจครับ
ใช่แล้วนะฮะที่สำคัญเลยนะฮะขอบคุณด้วยนะฮะตบมือตัวเองหน่อยนะฮะ ในห้องส่งของเราเลยนะครับ ชาว Seed ทุกท่านเลย และติดตามดูให้ดีนะฮะว่าครั้งหน้าจะเป็นใครนะครับ เดือนเมษายนนะครับเดี๋ยวยังไงพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้หมดเวลาแล้วเสียดายเหลือ
ถูกต้องฮะ
สวัสดีครับ
เกิน หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับลาไป
ค่ะ
ครับ
ก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั บสวัสดีคร
บสวัสดีครับสวัสดีคั
ขอบคุณมากเลย
บ
รับ
The Seed Session.